สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกัน วันนี้วันพฤหัสตอนเช้านะครับแปดโมง มาคุยกันถึงเรื่อง สุขภาพมาคุยกันถึงเรื่องดีๆที่ เราจะเอามาใช้ในการดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ใครมีโรคประจำตัวอยู่ใครมีปัญหาสุขภาพอยู่เนี่ยจริงๆแล้วทางด้านธรรมชาติบำบัดหรือทางด้าน โภชนาการบำบัดช่วยได้นะครับช่วยได้ แล้วก็ช่วยได้ดีซะด้วย ถ้าเผื่อเราตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ควบคุมตัวเองให้อยู่ ในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะฮะ ถ้าเผื่อเราสามารถควบคุมตัวเองได้ดี ไม่ออกนอกลู่นอกทางไปในทางที่มันผิดเพี้ยนไป เราก็สามารถที่จะมี สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงได้เป็นปกติสุขนะครับ อันนี้ผมหวัง <coughs> ที่จะ ให้ปฏิบัติกันเพื่อ มีสุขภาพดีกันในระยะยาวๆจนไปถึง ผู้สูงอายุเลยนะอย่างทุกวันนี้เราอาจจะอายุประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ผมหวังว่าข้อปฏิบัติต่างๆที่เราให้ไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ทั้งตัวอาหารด้วยเนี่ยก็จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นนะ มีอายุยืนยาวอย่างแข็งแรงสมบูรณ์โดยไม่มีอะไรเจ็บป่วยเลย ไปจนมีชีวิตถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ถึงร้อยนะ นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจว่าอยากให้เป็นแบบนั้น เพราะประชากร ถ้าเผื่อมีความแข็งแรงสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นประชากรที่มี เป็นผู้สูงอายุก็จริง แต่ก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติได้ เป็นอย่างดีนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ <coughs> ทุกวันนี้ก็ยังมีหลายคนที่เขายังทำงานอยู่ ยังคิดยังวางแผนยังบริหารอยู่ ก็มีเยอะแยะไปนะฮะเพียงแต่ว่าเขาดูสังเกตดูอย่างคุณคุณธนินทร์ จีวรานนท์ เจ้าของ ซี พี เห็นไหมขออนุญาตขออนุญาตที่เอ่ยนามนิดนึง ท่านอายุตอนนี้เท่าไหร่แล้วแปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้วนะ ท่านก็ยังบริหาร ซี พี อยู่นะครับ นี่คือตัวอย่าง <coughs> เป็นตัวอย่างที่ดี ที่จะบอกให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยเลย ถึงแม้ว่าเราจะมีอายุมากขนาดไหน ไม่เจ็บป่วยก็ได้นะครับโรคชรา ไม่มีปรากฏอยู่ในชีวิตเรานะครับไม่มีโรคชรา ถึงแม้ว่าอยู่วัยชราเราก็ยังเป็นคนที่แข็งแรงได้ดีอยู่นี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะให้เป็นแบบนั้นทุกๆท่านนะ ก็สอดคล้องกับหัวข้อที่พูดกันในวันนี้ <coughs> ก็คือเรื่องของความดันโลหิตนะ ความดันโลหิตนี่ผมหมายถึงเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงนะ อันนี้สาเหตุกับการป้องกันการแก้ไขควรจะทำอย่างไร อันนี้ก็ต้องมาดูที่สาเหตุก่อน เรื่องความดันนี้ต้องดูที่สาเหตุก่อน ว่าอะไรเป็นตัวที่พาท่านมาให้มีปัญหาเรื่องของความดันสูง นะ เพราะว่าความดันสูงที่มันสูงได้ เหตุผลเนื่องจากว่าหัวใจทำงานหนัก พยายาม ปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้เท่าเดิมสม่ำเสมอ ในอัตราเดิมมันมันทำไม่ได้มันต้องบีบคั้นหัวใจ ให้มีแรงบีบแรงดูดมากขึ้นกว่าปกติ โลหิตเราถึงจะไหลเวียนเป็นปกติได้ นั่นนะครับคือต้นเหตุของปัญหาหัวใจเอ๊ะปัญหาความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งมันซึ่งมันจะสอดคล้องกันกับเรื่องของคุณภาพของหลอดเลือดด้วย ดังนั้นการที่ <coughs> พูดเรื่องเรื่องของความดันโลหิตสูงนี่เนี่ย ก็จะต้องพูดกันถึงเรื่องของหลอดเลือด ที่มีปัญหา จริงๆที่จริงแล้วหัวใจเขาไม่มีปัญหานะแต่หัวใจถูกบังคับให้ต้องเต้นเร็วให้ต้องเต้นแรง เต้นถี่ขึ้น เพื่อต้องการดันเลือดเข้าไปเลี้ยงร่างกายเท่าเดิมนั่นคือต้นเหตุของต้นเหตุของปัญหาของ โรคความดัน ปัญหาไม่อยู่ที่หัวใจปัญหาอยู่ที่หลอดเลือด เขา บังคับเส้นทางของเลือดที่จะไหลเวียนเข้าสู่หัวใจเข้าสู่ ร่างกายต่างๆเนี่ย ให้มันมีปริมาณลดลงนะครับ ก็คือหลอดเลือดแข็งตัว อุดตัน หรือเกิดการบีบตัวคลายตัวที่ไม่เป็นปกติ นั่นคือต้นเหตุของโรคของความดันโลหิตสูง ดังนั้นจะบอกได้เลยว่าต้นเหตุจริงๆสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงคือหลอดเลือดนะครับหลอดเลือด เป็นเป็นเหตุผลเดียวเลยนะฮะ ซึ่งต้นเหตุของมันเนี่ย <coughs> ของหลอดเลือดเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าอะไรที่มันทำให้หลอดเลือดของเรามีปัญหา ที่ไม่สามารถส่งเลือดเข้าไปสู่หัวใจไปปั๊มให้เพียงพอต่อร่างกายได้ ต้องทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น ถึงจะมีเลือดไปเลี้ยงเพียงพอเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของสิ่งแรกที่ต้องดูก่อนก็คือเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ความเครียด ความเครียดในลักษณะต่างๆเป็นอะไรที่จดจำเก็บกด ที่สร้างความไม่ผาสุกให้กับ จิตใจอารมณ์ของเราเนี่ย เรียกว่าความเครียดต่างๆนั่นคือต้นเหตุ เพราะว่าความเครียดมีผลต่อหลอดเลือดโดยตรงนะฮะนี่ประการแรกเลยคือความเครียด คิดมากเป็นคนใจร้อน <coughs> เป็นคนที่คาดหวังสูง พออะไรไม่ได้ดังใจปุ๊บ หลอดเลือดหดตัวทันทีเกิดอาการเกร็ง นะ การที่เรามีความเครียดนั่นหมายความว่า ร่างกายเรามีอาการเกร็งนะครับร่างกายเกร็งตัว กล้ามเนื้อเกร็งตัว เส้นเอ็นหดตัว หลอดเลือดก็หดตัวด้วย นี่แหละครับจึงทำให้หลอดเลือดมีพื้นที่ในการไหลเวียนของเลือดลดลง แต่ว่าร่างกายเขาต้องการเลือดเท่าเดิม ก็ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อเอาเลือดไหลเวียน เลี้ยงร่างกายเท่าเดิมเสมอนะครับเพราะว่าเลือดจะต้องไหลเวียนเลี้ยงร่างกายเนี่ยเท่าเดิมเสมอนะเราถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ใช่ว่าเราเลือดหดตัวปุ๊บส่งเลือดมาเลี้ยงน้อยหัวใจก็ทำงานน้อยไปด้วยหลอดเลือดเลือดก็ไหลเวียนผ่านร่างกายน้อยไปด้วยอันนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ผิดวิสัยของของการมีชีวิตอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นอารมณ์จึงเป็นเหตุผลแรก เหตุผลแรกนะครับที่ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องของความดัน เพราะว่าอารมณ์มีผลโดยตรงต่อการหดเกร็งของหลอดเลือด ง่ายๆเลยนะเป็นเหตุผลที่ตรงไปตรงมาไม่ต้องมีอะไรอ้อมค้อม ดังนั้นถ้าเผื่อใครเครียดอยู่ คลายเครียดซะ ปรับอารมณ์ โดยการทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวางซะ ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ได้ แล้วก็ปล่อยวางได้ โดยเราไม่ไปข้องแวะทางด้านอารมณ์กับสิ่งนั้นต่างๆ ปล่อยวางมันไป หมดเรื่องไป ทั้งที่อาจจะเป็นเรื่องที่ยังแก้ไขไม่เสร็จนะแต่หมดเวลาที่จะมาคิดแล้วก็ ปล่อยวางซะ ทำใจให้ว่างๆทำใจให้โล่งๆทำใจให้เบาๆ ทำใจให้สบายๆนะ เมื่อคลายอารมณ์ออกมาแล้วได้แล้ว ตัวที่มันเกร็งตัวอยู่ทั้งกล้ามเนื้อก็ดีทั้งเส้นเอ็นก็ดีทั้งหลอดเลือดก็ดีที่มันเกร็งตัวหดตัวอยู่มันก็จะค่อยๆคลายตัว แค่นี้เอง การปรับเรื่องของความดันโลหิตสูงจากอารมณ์ที่เครียด คลายตัวอารมณ์เมื่ออารมณ์คลายตัว หลอดเลือดก็คลายตัวด้วยเลือดก็ไหลเวียนเป็นปกติ หัวใจก็ทำงานเป็นปกติภาวะความดันสูงก็จะไม่เกิดขึ้น อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเรื่องของอารมณ์เครียดได้เพื่อ ลดอาการคลายหรือเกร็งตัวได้คือเอาออกกำลังกาย นะครับ ถ้าใครเครียดอยู่เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนบรรยากาศเลยออกกำลังกายเลย รองเท้าวิ่งคู่หนึ่งชุดกีฬาชุดหนึ่งนะครับไปเลยสวนสาธารณะ จ็อกกิ้งจะวิ่งเร็ววิ่งช้าจะเดินเร็วเดินช้าทำเลย จะว่ายน้ำจะขี่จักรยานหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตีเทนนิสตีแบดมินตันก็ว่าไป พยายามทำ พยายามให้ออกกำลังกายแบบให้ให้เหนื่อย ถ้าเครียดมากก็ยิ่งต้องให้เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยมากให้เหงื่อ ออกโซมตัวทั่วร่างกายเลยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผลดีเยี่ยมสำหรับ การคลายตัวของหลอดเลือดเพราะว่าการที่เราออกกำลังกาย เราเป็นการเร่งการเผาผลาญเป็นการเร่งการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจโดยตรง และคนที่ <coughs> ออกกำลังกายเนื่องจากความเครียดเนี่ย โดยโดยอัตโนมัติความเครียดความกังวลก็จะค่อยๆเบาบางไป เพราะว่าเราจะไปโฟกัสอยู่การออกกำลังกายใช่ไหม นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่ เป็นวิธีแก้ไขแบบ ตรงไปตรงมานะฮะ ถ้าเครียดถ้าเป็นความดันสูงเนื่องจากความเครียดก็คือคลายอารมณ์ ปล่อยวาง ฝึกปล่อยวางหรือทำสมาธิให้เรามีความสบายอกสบายใจ มากขึ้นหรือออกกำลังกายเลย มากๆนะครับก็สามารถคลายเครียดได้และยิ่ง ถ้าเผื่อออกกำลังกายอยู่ อย่างสม่ำเสมอ ทุกวันทุกวันนะวันหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะครับ ให้เหงื่อออกเยอะๆ <coughs> ให้เหงื่อออกเยอะๆมัน <coughs> เป็นการรักษาโรคความดันโลหิตสูงได้อย่างดีนะครับ สามารถที่จะช่วยให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยหายไปเลยนะ เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าคอลลาเจนมันแข็งแรง กล้ามเนื้อแข็งแรง มันพาให้เราเลือดแข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะเกิดอาการเครียดต่างๆในภาวะที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าเครียดจริงอยู่เนี่ยแต่ว่าทั้งกล้ามเนื้อก็ firm ทั้งคอลลาเจนก็เต็มที่มีเต็มที่อยู่เนี่ยมันจะเป็นตัวไม่ทำให้ หลอดเลือดเกิดการบีบตัวมากเกินไป ในเป็นนี่เป็นเรื่องของ เรียกว่า แก้ไขด้วยวิธีการคลายอารมณ์กับออกกำลังกายนะครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเพื่อสร้างคอลลาเจน อันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด แล้วทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะครับ เหตุผลต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารการกิน <coughs> เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ อาหารการกิน <coughs> ส่วนมาก ที่ทำให้เรามีความความดันสูง มีทั้งแบบเฉียบพลันมีทั้งแบบไม่เฉียบพลัน <coughs> ถ้าแบบเฉียบพลันคือรสอาหารนะ รสชาติอาหารที่มันรสจัดจ้านเกินไป โดยเฉพาะยิ่งที่มันมีโซเดียมสูง มีโซเดียมสูงคือรสเค็ม แต่คนที่ติดเค็มคนที่กินเค็ม มากๆความความดันขึ้น นะครับเพราะเหตุว่า ปัจจัยหนึ่งของการควบคุมการเต้นของหัวใจ <coughs> เกี่ยวข้องกับธาตุสองธาตุ หนึ่งโซเดียมสองโพแทสเซียม นะครับ ถ้าโซเดียมสูงโพแทสเซียมจะต่ำ ถ้าโซเดียมต่ำโพแทสเซียมจะสูง ดังนั้นค่าสองธาตุสองธาตุนี้จะมี อัตราผกผันกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวโพแทสเซียมคือตัวที่ควบคุมการเต้นหัวใจ ถ้าโพแทสเซียมต่ำเกินไป <coughs> หัวใจเต้นเร็ว นะครับหัวใจเต้นเร็ว ดังนั้นคนที่กินเค็ม ชอบอาหารรสจัด เค็มโดดไว้ก่อน <laughs> อันนี้เป็นปัญหาที่ว่าทำให้เกิดการสะสมของธาตุโซเดียมในในเลือดสูงขึ้น จะมีสารโซเดียมอยู่ในร่างกายเราอยู่ตลอดเวลาเพราะ เช้าก็เค็ม มื้อกลางวันก็เค็มมื้อเย็นก็เค็มนะทุกมื้อเค็มหมดเลยเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวัน นั้นโซเดียมก็อยู่ในเลือดของท่านเนี่ยเป็นในปริมาณสูงทุกวันทุกวันทุกวัน ทำให้ บังคับให้ธาตุของโพแทสเซียมต่ำลง เมื่อธาตุโพแทสเซียมต่ำลงหัวใจจะเต้นเร็วขึ้น นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับความเครียดนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารรสชาติอาหารก็มีส่วนทำให้เกิดปัญหาเรื่องความดันได้ ดังนั้นถ้าเผื่อเราต้องการลดความดัน ด้วยวิธีการปรับปรุงเรื่องของการกินอาหารรสชาติอาหารก็ ต้องปรับลดเค็มลง นะครับกินรสอ่อนๆ ทีนี้ถ้าเผื่อเรากินรสเค็มมาตลอด <coughs> กว่าจะปรับให้ โซเดียมในเลือดเนี่ยมีปริมาณต่ำลงต่ำลงเนี่ย อาจต้องใช้เวลาประมาณสักสี่ห้าวัน หรือประมาณเจ็ดวัน กว่าไอโซเดียมที่มีปริมาณสูงเนี่ยจะค่อยๆจางไปจางไปจางไปนะครับ นี่คือสิ่งที่วิธีการแก้ไขก็คือกินโซเดียมให้น้อยลงลดลดอ่อนลง อยู่สักเจ็ดวัน นะกินอาหารรสอ่อน กินอาหารที่ย่อยง่ายกินอาหารที่เป็นธรรมชาติสูงสักเจ็ดวันขึ้นไปเนี่ย สังเกตเลยว่าความดันท่านจะค่อยๆลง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  เพราะว่าโพแทสเซียมมันสูงขึ้น นี่เป็นอัตโนมัติของตับ ตับเราก็จะเป็นตัว เป็นตัว manage สองตัวนี้สองธาตุนี้นะครับเมื่อไหร่ที่โซเดียมต่ำลง ตับก็จะสร้างตับก็จะทำให้มีโพแทสเซียมสูงขึ้น เมื่อโพแทสเซียมสูงขึ้นเท่ากับเป็นการเร่งให้หัวใจทำงานได้เร็วขึ้น เป็นปกติมากขึ้น นะนี่คือสิ่งที่ แก้ไขด้วยวิธีการเปลี่ยนรสชาติของอาหาร เดี๋ยวนี้เขาก็มีเกลือที่ไม่ใช่เกลือจากโซเดียมนะเป็นเกลือมาทำมาจากโพแทสเซียมอันนี้เป็น สิ่งที่ดีนะฮะมีขายอยู่ทั่วๆไปในห้าง แต่ความเค็มของโพแทสเซียมเนี่ย มันเป็นความเค็มที่ไม่อร่อย <laughs> นะเป็นความเค็มที่ไม่อร่อย ถ้าเป็นความเค็มของโซเดียมมันจะอร่อยกว่านะนี่คือความรู้สึกของคนทั่วๆไป คนติดเค็มจะรู้นะคนที่เขาติดรสชาติเค็มๆจะรู้ว่าทำไมเค็มด้วยโซเดียมเนี่ยโอเคเลยมาเลยกินได้ แต่ถ้าเค็มด้วย โพแทสเซียมเนี่ยก็จะยี่ไม่ไม่น่าอร่อยเลยนะครับแต่ก็ต้องกินนะเพราะด้วยสุขภาพของเรานะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของ ปัญหาเรื่องของไต นะ ปัญหาเรื่องของไตอันเกิดจากการกินยาเยอะ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเบาหวาน สังเกตไหมคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย มักจะมีอาการของความดันมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ในช่วงต่อๆไปนะฮะพอเริ่มเป็นเบาหวานมากเข้ามากเข้าเนี่ยความดันก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นด้วย นะแล้วถ้าเผื่อเรา ทานยาเป็นประจำและทานยามานานหลายหลายปี ผลข้างเคียงจากการกินยาก็จะมีผลต่อไต ทำให้ไตทำงานหนัก ไตเสื่อม แล้วก็ไตวายได้ ไตก็มีผลโดยตรงเหมือนกันต่อความดันโลหิตสูงนะครับว่าถ้าเผื่อมันเริ่มเสื่อมเมื่อไหร่ ความดันก็จะเริ่มขึ้น งั้นคนที่มีปัญหาเรื่องไตส่วนมากมีปัญหาเรื่องความดันด้วย นะนี่คือสิ่งที่ ที่ให้ให้ดูไว้สังเกตไว้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเผื่อเป็นคนที่ไตเสื่อมด้วยไตวายด้วยนะ ติดรสเค็มด้วยนะ เครียดด้วยนะ ปัจจัยทั้งอย่างครบถ้วนเลยนะ <coughs> ก็จะทำให้ท่านนั้นมีปัญหาเรื่องของความความดันโลหิตสูงแน่นอน ไม่มีทางเลี่ยงเลยนะครับไม่มีทางเลี่ยงเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้กันเยอะนะครับเป็นอย่างนี้กันเยอะทีเดียว ทั้งเครียดด้วยทั้งกินรสจัดด้วย ทั้งไตไม่ปกติด้วยพวกนี้ จะมีอาการบวมน้ำมีอาการเท้าอูมีอาการน่องบวม ตอนเช้ากำมือไม่ได้เพราะว่านิ้วมือมันตึง พวกนี้เพราะว่าน้ำร่างกายขับน้ำออกไม่ได้ ส่วนพวกนี้มันส่วนนี้ทำให้ มีเกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดเท่านั้นเลยทั้งความเครียดก็เกิดปัญหาหลอดเลือด ทั้งรสเค็มก็เกิดปัญหาหลอดเลือดแล้วก็โพแทสเซียมโซเดียม ทั้งเรื่องของไตไตเสื่อมไตวายก็เกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่เราจะจัดการกับ ความดันโลหิตสูงได้ก็ ต้องจัดการสองอย่างก็คือหนึ่งจัดการเรื่องของ หลอดเลือด ให้เขามีความปกติ สองจัดการเรื่องอัตราส่วนระหว่างโซเดียมกับโพแทสเซียม อย่าให้โซเดียมสูง นะ แต่ให้โพแทสเซียมสูงไว้หน่อยๆยิ่งดีทำให้หัวใจเราเต้นปกติ นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนในวันนี้นะครับเพราะว่า โรคความดันเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนได้ ถ้าเผื่อเป็นเรื้อรัง อีกกรณีหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงก็คือดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ติดสารเสพติดเช่นบุหรี่ก็ดีหรือยาเสพติดก็ดีนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันเป็นตัวเร่ง นะถ้าเผื่อเราเป็นนักดื่มเนี่ยแอลกอฮอล์มันเป็นตัวเร่งให้ร่างกายมันสูบฉีดเลือดได้เร็ว ผมเคยมีเพื่อนอยู่ เขากินเบียร์เก่ง วันหนึ่งกินเป็น หกขวดเจ็ดขวดแปดขวดเนี่ย แล้วกินกันมาประมาณสิบสิบปี ถ้าวันไหนไม่ได้กินเนี่ยรู้สึกว่าซึมเศร้า รู้สึกมันห่อเหี่ยว ตามองไม่ชัดเห็นชัดเจนนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นผู้ที่ติดสุรานะครับ แต่ถ้าเกิดลึกไปกว่านั้นติดสุรามากๆเข้าเนี่ยนะครับ แอลกอฮอล์มันเป็นตัวเร่งใช่ไหมให้เกิดความดันโลหิตสูงได้เนี่ย แล้วถ้าเบื่อท่านเป็นผู้ที่มี คุณภาพของผนังหลอดเลือด เปราะบางด้วย ซึ่งส่วนใหญ่นักดื่มจะเป็นแบบนั้น ถ้าเผื่อท่านสะสมแอลกอฮอล์ไว้ในเลือดมากๆเนี่ย ความเปราะบางของหลอดเลือดก็จะมากขึ้นด้วยนะครับคือมันอ่อนแอมันแตกง่าย สังเกตได้ว่าผู้ที่เป็นนักดื่มทั้งหลาย มีการสูญเสียชีวิตเนื่องจาก เส้นเลือดสมองแตก นะครับ ถ้าไม่เสียชีวิตก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไป พิกลพิการไปตลอดชีวิต <coughs> นะครับนี่คืออีกปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงได้เนื่องจากแอลกอฮอล์กับสารเสพติด นะ ดังนั้นปัจจัยที่ผมพูดในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงก็มีหนึ่งความเครียดใช่ไหม สองการกินอาหารรสจัดที่มีโซเดียมสูง สามการที่ ดื่มแอลกอฮอล์มากนะสามปัจจัยนี้สำคัญมาก แล้วหลายคนก็มีสามปัจจัยนี้ครบในคนคนเดียวกัน ก็จะเป็นสิ่งที่มั่นใจว่าท่านมีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูง ค่อนข้างค่อนข้างแน่นอนนะครับค่อนข้างแน่นอน จึงขอกล่าวเตือนไว้นะครับกล่าวเตือนไว้ ว่าพยายามหลีกเลี่ยงปัญหานี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้ท่านนั้น สูญเสียชีวิตได้ หัวใจขาดเลือดได้นะครับ ตายเฉียบพลันได้หัวใจวายได้ สมองขาดเลือดได้เกิดการสโตรกได้ เส้นเลือดสมองแตกได้อุดตันได้ ก็เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันหรือไม่ก็อย่างน้อยก็อัมพาตอัมพฤกษ์ก็จะ อยู่กับท่านไปตลอดชีวิตนะนี่คือ สิ่งที่ขอย้ำเตือนไว้ ทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของปัญหาความดันนี่นะครับ ถ้าเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของอาหารทดแทนของศูนย์ซีเกรน สามารถช่วยได้ไหม คำตอบคือช่วยได้ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับช่วยได้ระดับหนึ่ง เช่นคนแต่ว่าท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับ ช่วยได้ระดับหนึ่งก็คืออาหารของเราที่เป็นอาหารทดแทนทั้งเป็นแบบผงเป็นแบบเม็ด รวมทั้งโปรไบโอติกด้วยเนี่ยอย่างน้อยอาหารของเราที่เป็นเซตครบเซตเนี่ย ช่วยผ่อนคลาย ช่วยผ่อนคลายดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดอะไรต่างๆอยู่ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดกินอาหารทดแทนของเราแทนอาหารปกติวันละสองมื้อ ก็จะดีกับคนที่กินรสจัดรสเค็มเพราะว่าสองมื้อที่กินอาหารของเรานี้โซเดียมไม่มี น้อยมากนะครับ เท่ากับเป็นการสกรีนให้โซเดียมเข้ามาอยู่ในกระแสเลือดของท่านน้อยลงน้อยลงนะครับ แต่ท่านก็จะต้องปรับตัวเองด้วยว่าในมื้อที่กินอาหารปกติก็ต้องกินอาหารที่รสอ่อนด้วย ก็จะทำให้ปัจจัยของ โซเดียมสูง โพแทสเซียมต่ำก็จะหมดไปนะครับ ดังนั้นอาหารของเราซีเกรนก็สามารถช่วยได้ ในทางอ้อมส่วนหนึ่งทางตรงส่วนหนึ่งนะครับ ทานไว้ก็มีประโยชน์ช่วยได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ในคนที่มีปัญหาเรื่องของเบา เบาหวานนะฮะความดันโลหิตสูงไขมันสูงเนี่ยพอได้กินอาหารทดแทนของเราไปครบเซตเนี่ย ก็ปรากฏว่าค่าเลือดต่างๆค่าความดันต่างๆทุกอย่างมันดีหมดเลย นะครับดีหมดเลย เป็นสิ่งที่ทุกๆท่านที่ทานอยู่รู้ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไรมาก ดังนั้นท่านใดสนใจ ที่ยังไม่ได้ทาน นะยังไม่เคยทานแล้วก็มีปัญหาเรื่องความดันอยู่ก็ลอง ลองฟังทบทวนดูในคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยทีเดียวสำหรับผู้ที่ กำลังมีปัญหาเรื่องของความดันโลหิต ค้นให้เจอนะครับว่าถ้าเกิดความดันสูงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอะไรคือสาเหตุของความดันโลหิตสูง ต้องค้นให้เจอก่อนนะฮะ ต้องค้นให้เจอแล้วแก้ไขต้นเหตุ ปัจจัยมีไม่เยอะ หนึ่งความเครียดสองรสชาติอาหารสามดื่มแอลกอฮอล์ นี่ครับก็คือสิ่งที่ เตือนไว้แล้วก็เป็นตัวเป็น checkpoint ที่ให้ท่านได้เช็คได้ ว่าสามปัจจัยนี้ท่านบกพร่องหรือเปล่า นะฮะถ้าบกพร่องก็รีบแก้ไข เพราะว่าความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่เรื้อรังแล้วก็ สร้างความทุกข์ทรมานในท่านก็ได้ พิกลพิการก็ได้ เสียชีวิตก็ได้นะฮะนั่นคือสิ่งที่ฝากไว้นะครับ โอเคครับขอบคุณคุณชาวลิตที่ติดตามนะฮะแล้วก็ท่านอื่นด้วยที่ติดตามมาด้วยนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยทีเดียว สำหรับปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงในวันนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ ดูซิว่ามีเรื่องราวดีๆอะไรมาพูดให้ฟังกันไป วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเช้านี้มีคิวที่ต้องทำงานตอนเช้า สวัสดีครับ